วันนี้พาไปเที่ยว จ้อก้อฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นร้านอาหาร บรรยากาศดีเป็นบ่อกุ้งสดๆ ตักเผาพร้อมเสิร์ฟเลย แล้วก็มีเมนูแนะนำเยอะแยะเลยถ้าอาหารดีนะคะ มีห้องอาหารที่ใหญ่ด้านในมีแอร์ แล้วก็ด้านนอกให้เลือกนั่งได้สะดวก รสชาติอาหารภาคไหนก็ทานได้สบาย เป็นอาหารอีสานส่วนมาก แต่มีบ่อกุ้งสด อันนี้คือ recommend นะคะ ถ้าใครชอบทานกุ้งหอยปูปลา ไม่ต้องกังวล อาหารสดจริง นี่ กุ้งยังเต้นอยู่เลยจ้า สามารถเลือกไซส์เลือกขนาดจากบ่อกุ้งสดๆได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีราคากุ้ง แจ้งให้ทราบก่อนจะทานไซส์ไหนเนาะ สามารถเลือกได้เลย นี่ราคาวันนี้ กุ้งใหญ่ราคาเท่าไหร่ ครึ่งกิโลเท่าไหร่ แล้วก็ราคานี้คือรวมทำเป็นอาหารให้แล้วนะคะ นี่สวชอบมาก มาตอนไหน มาร้อยเอ็ดเมื่อไหร่จะต้องพามาทาน คืององแงหนักมาก อยากทานกุ้งสด ไปร้านไหนก็ไม่ถูกใจเท่าร้านนี้ นี่คือไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากทางร้านใดๆนะคะ อันนี้คือที่บ้านรับประทานเราชอบ แฮปปี้กับการทานที่ร้านนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูกันนะคะ เผื่อใครชอบทานอาหารเหมือนจอยและครอบครัวนะคะ ชอบทานกุ้งสดๆนะคะ รับรองว่ามาร้านนี้ไม่เสียใจ ไม่โฆษณาให้ร้านนะคะ เพียงแต่เราทานแล้วอร่อยเราก็เลยแนะนำเฉยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามีโฆษณาแอบแฝงในคลิปนี้นะคะ ไม่มีค่ะ แล้วก็อาหารนี่คือตามชอบใจเลย เป็นฟาร์มกุ้งที่ใครชอบกุ้งแนะนำนะคะ ยังไม่เคยไปครั้งไหนแล้วไม่มีกุ้งขายเลยนะ ใครมีโอกาสไปเที่ยวร้อยเอ็ดนะคะ อย่าลืมแวะไปที่ร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยกุ้งหอยปูปลาก็มี เป็นร้านเก่าแก่ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แนะนำถ้าเป็นช่วงเทศกาลอาจจะคนเยอะนะคะ รอนานนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้ ถือว่ารับได้ ให้ภาพเล่าเรื่องเนาะ enjoy กับการทานแค่ไหน ไม่มีใครคุยกันเลยจ้า ทะเลาะกับกุ้งอยู่จ้า อาหารทั่วไปก็ข้าวผัดปลาอะไรเงี้ยก็อร่อยนะคะ ไม่ได้แบบอาหารไม่ได้แย่นะคะ อาหารรสชาติดีค่ะ แล้วก็ทำสดใหม่เนาะอะไรที่ทำสดใหม่อร่อยอยู่แล้ว แรกเจอก็ไม่รู้จักหรอกว่าร้านนี้ค่อนข้างจะดังที่ร้อยเอ็ด ก็ตามรีวิวไปเหมือนกัน ก็ไปทดลองดู ประทับใจก็เลย รอบนี้ก็เลยมาทำรีวิวให้บ้าง เผื่อมีใครที่ตามรีวิวไปจะได้แบบว่าได้รสชาติอาหารที่อร่อยถูกปากเหมือนจอยและครอบครัวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่แบบชอบเดินทาง หรือท่องเที่ยวไปร้อยเอ็ดอย่างนี้นะคะ มีอีกช้อยหนึ่งให้เลือกนี่คือสภาพหลังจากรับประทานเรียบร้อย กุ้งเหลือ1ตัวจ้ะ เพราะว่าด้วยความเกรงใจ <laughs> ตามสไตล์คนไทย
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ